สวัสดีครับพี่น้อง H.I.M. Thailand ทุกท่านครับ เดือนมิถุนายนของทุกปีครับ องค์กร H.I.M. Thailand ของเราได้จัดให้เป็นวันพันธกิจครับ ดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องทุกสถานนมัสการนะครับ ได้จัดงานวันพันธกิจ เพื่อส่งเสริมพันธกิจในองค์กร H.I.M. Thailand ของเรา และในคริสตจักรของเราด้วยครับ และในโอกาสนี้ขอเชิญพี่น้องได้รับฟังคำหนุนใจจากท่านอาจารย์ปุ๊นิธิโรจน์สุทธิเสริม หัวหน้าฝ่ายพันธกิจ องค์กร H.I.M. Thailand ของเรา และอาจารย์ดรชูชาติไทยสมบัติ ประธาน H.I.M. Thailand ของเราด้วยกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกคริสตจักรต่างๆภายใต้องค์กร H.I.M. Thailand ศิษยาภิบาลและคณะผู้นำทุกท่านนะครับ เนื่องจากในวันที่ สิบแปด มิถุนายนของทุกปีทางองค์กร H.I.M. Thailand ได้ตั้งไว้เป็นวันพันธกิจเพื่อระลึกถึงพระมหาบัญชาในพระธรรมแมทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ได้กล่าวว่าให้เราทั้งหลายออกไปนำชนชาติทั้งหลายมารู้จักพระองค์และรับบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์และสอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นยุคและพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อแปดได้กล่าวว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มยูเดียสมาเรียและสุดปลายแผ่นดินโลก พระธรรมนี้ได้ย้ำเตือนให้ผู้เชื่อนั้นมีหัวใจแห่งงานพันธกิจนะครับในการที่จะออกไปประกาศออกไปพิบาลสร้างสาวกออกไปตั้งคริสตจักรนะครับที่ผ่านมา องค์กร H.I.M. Thailand ของเราก็ได้เห็นการออกไปบุกเบิกตั้งคริสตจักรได้เจริญเติบโตขึ้นทุกปีปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับเราปรารถนาจะมีเป้าหมายอยากจะเห็น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครบได้เปิดออกในการบุกเบิก สองร้อยสามสิบ แห่งนะครับแล้วก็ เราได้มีนโยบายอยากจะเห็นคริสตจักรทุกแห่งนะครับได้มีส่วนร่วมในการบุกเบิกในนโยบาย หนึ่งหนึ่งหก คือคริสตจักรหนึ่งแห่งบุกเบิกงานพันธกิจหนึ่งแห่งภายในหกเดือนนี้นะครับ เราเชื่อว่าพี่น้องสามารถมีส่วนร่วมในการอธิษฐานเผื่อในการออกไปประกาศในการ ถวายตัวออกไปในการถวายทรัพย์สนับสนุนหรือกิจกรรมใดๆที่คริสตจักรจะจัดขึ้นนะครับในเดือนนี้เพื่อเป็นพระพรนะครับมีส่วนร่วมกันที่ทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้สำเร็จนะครับในประเทศไทยของเราปัจจุบันก็เจอภาวะปัญหาในทุกๆมิติมีแรงกดดันมากมายนะครับแต่พวกเชื่อนะครับมีหัวใจแห่งงานพันธกิจหัวใจแห่งความรักที่จะ เสียสละในการที่ จะออกไปนะครับเพื่อนำพระพรไปสู่คนไทยมากมายนะครับที่รอคอยความหวังจากข่าวประเสริฐของพระองค์นะครับเพื่อคนเหล่านั้นจะรับพระพรเหมือนอย่างที่เราได้รับพระพรนะครับผมเชื่อว่า ภาระใจนี้ในหัวใจงานพันธกิจนี้พระเจ้าจะอวยพรนะครับเราทุกคนภายใต้องค์กร H.I.M. Thailand เรานะครับจะมีส่วนทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้า ได้สำเร็จคือการนำแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เดือนหน้าจะเป็นเดือน แห่งความชื่นชมยินดีนะครับเราเรียกว่าเดือนแห่ง พันธกิจหรือวันพันธกิจนะครับที่เราจะจัดขึ้นทั่วประเทศไทยเพื่อจะเป็นเวลาที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าและตั้งเป้าหมายด้วยกันพี่น้องครับสำหรับงานพันธกิจนั้น เราวางเป้าหมายตลอดปีนี้สองร้อยสามสิบแห่งซึ่งปัจจุบันนี้โดยพระคุณของพระเจ้าพี่น้องช่วยกันบุกเบิกเราอยู่ที่สองร้อยห้าแห่งนะครับขาดอีกประมาณยี่สิบห้าแห่งเท่านั้นดังนั้นอยากให้พี่น้องได้วางแผนหกเดือนหลังนี้ว่าเราจะเปิดคริสตจักรนะครับว่าเราจะเปิดกลุ่มบุกเบิกที่เราจะช่วยกันทั้งการประกาศนะครับทั้งการสร้างสาวกและมีส่วนที่จะออกไปบุกเบิกงานของพระเจ้าฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยากหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับบางคนอาจจะออกไปประกาศบางคนออกไปตั้งคริสตจักรบางคนมีส่วนร่วมในการอธิษฐานบางคนมีส่วนร่วมในการถวายก็หวังอย่างยิ่งนะครับในเดือนหน้านี้มิถุนายนนี้ที่เราจะช่วยกันออกไปบุกเบิกการงานของพระเจ้าและจัดงานวันพันธกิจตามคริสตจักรของเราทั่วประเทศไทยนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ